อบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่น้อง ก่อนจะไปรับฟังรับชมเนาะพี่น้องจ๋าเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ คุณพี่ธีรศักดิ์คนหล่อนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ เข้ามาแล้วก็ดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนนะคะ คุณพี่จีรศักดิ์นะคะ กินข้าวหรือยังเนาะ กินข้าว กินได้ยังกินข้าวเนาะพี่น้องจ๋า สาวโซ่ก็กินแล้วนะคะ สาวโซ่ ว่าจะลดหุ่นสักหน่อยนะคะ เกือบผอมนะคะพี่น้อง เกือบแล้วนะคะ เกือบผอมแต่ก็ไม่ผอมเนาะพี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณ คุณพี่จีรศักดิ์นะคะ แล้วก็คุณพี่ธีรศักดิ์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ดูวันไหนก็สวยวันนั้นขอบคุณค่ะเบิร์ดปากหวานแท้เนาะ คุณพี่จีรศักดิ์เนี่ย คุณพี่ณรงค์บอกว่าดื่มน้ำเย็นๆนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ณรงค์ สุดหล่อนะคะ สุดที่รักนะคะของสาวโซ่นะคะ สวัสดีครับน้องโซ่ สวัสดีครับพี่คิม ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะ ก็มี FC นะคะถามมานะคะ ว่าน้องสาวโซ่กับพี่คิมเป็นอะไรกันนะคะ เป็นน้องสาวนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ น้องสาวจริงๆนะคะพี่น้อง พี่คิมก็เป็นพี่ชาย คุณพี่คิมเป็นพี่ชาย พี่ยินก็เป็นพี่สาวนะคะ ส่วนน้องโซ่ก็เป็นน้องสาวคนเล็กนะคะ เนาะพี่น้องจ๋า บางทีบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก็ว่าแม่นผู้สาวโบแมนพี่น้อง เป็นพี่กับน้องจริงๆนะคะ เป็นพี่กับน้อง มีอะไรก็คอยปรึกษากันเนาะเขาเป็นพี่เขาก็จะแนะนำแนวทางดีๆให้เราเนาะ เลิฟแรกเลยครับพี่คิมก็บอกเนาะขอบคุณนะคะพี่คิมนะคะ คุณพี่ณรงค์นะคะ <coughs> พี่ณรงค์สวัสดีครับทักทายจากพี่คิมนำโชคนะคะ แนวทางแม่นๆนะคะ ทานแล้วครับสาวโซ่สาวโซ่ทานหรือยังครับ สาวโซ่ทานแล้วค่ะกินแล้ว วันนี้ก็กินอีหยังดอกพี่น้องกินเค้กไปนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยากลดหุ่นแต่ก็กินเค้กก็คงจะไม่ลดแล้วล่ะพี่น้อง เบ้ย อย่ามาบอกคือหลายพี่น้อง พี่คิมบอกว่ากิ๊กกิ๊กกิ๊กบอแมนไม่ใช่กิ๊กนะคะ เป็นพี่ชายนะคะ เดี๋ยวผู้บ่าวจะเข้าใจผิดเนาะ สวัสดีครับแอดคิมคนหล่อนะคะ ทักทายจากพี่เจียรศักดิ์นะคะ คนหล่อนะคะ สวัสดีจ้าแอดสาวที่สาวโซ่ที่รักที่ love ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่ณรงค์คนหล่อนะคะ สวัสดีครับแอดคิมคนหล่อนะคะ ทักทายจากพี่ณรงค์นะคะ ลดหุ่นลดหุ่นนะคะออฟก็บอกว่าให้สาวโซ่ลดหุ่นนะคะ ใช่เกือบได้ลดแล้วจริงๆแหละออฟ เกือบแล้วอีหลี เหลือนิดเดียวแหละสะโมจะลดหุ่นนะ เกือบผอมน่ะ มีขำใช่ไง ทำไม่อย่างไว้ก็ทำเป็นขำนะ อย่ามาเนียนนะ ลา VIP ตัวไหนดีครับแอดสาวโซ่คนสวยจากคุณพี่ใจดีใจดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แนวทางลาวพัฒนาเหรอคะ เนี่ยอ๋อลาว VIP เหรอคะ สาวโซ่ไม่มีลาว VIP นะคะ สาวโซ่ไม่ได้ทำเนาะก็ไปรับชม ช่องไหนเนาะที่ทำเนาะก็มีหลายหลายช่องเนาะก็มีใครบ้างอะพี่ยีนเนาะก็มีพี่ยีนพี่ยีนน่าจะทำนะคะลาวพี่ยีนสาววึงนะคะพี่แอลนะคะ พี่คนมักเลาะพารวยนะคะ ก็ลองไปรับชมดูนะคะ สาวโซ่ไม่แน่ใจเนาะ สาววึงพารวยนะคะ ลองไปรับชมดูนะคะ สาวโซ่ไม่ได้ทำนะคะลาว VIP เนาะ สาวโซ่ทำแต่แนวทางอันลาวพัฒนานะคะ รัฐบาลอย่างเดียวเนาะ กรุณารอสักครู่โต๊ด305 รอซื้อตั๋วบินไปกินปลาหมอมาเลวะซ่าน ใช่ไหมพี่คิม ไม่คุณพี่กรุณารอสักครู่ต้องว่ายน้ำมานะจากภูเก็ตมาถึงมาเลเลย สวัสดีครับสาวโซ่ปังมากวันนี้ สวัสดีค่ะคุณพี่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะพี่สุดได้สูตรไหนเอ่ย สูตร3คู่เด่นไหม กินอะโวคาโด พี่คิมก็บอกว่าติดใจอะโวคาโดพี่น้อง กินอะโวคาโดโชว์แน่พี่คิมบอกเนาะโอ้ยเนาะเดี๋ยววันหลังเด้อรู้สึกว่าหมดแล้วอะโวคาโดนะคะ เงินหลายเนาะทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยพันธุ์ของเวียดนามนะคะ ใหญ่ยาวก็จะเป็นพันธุ์ของเวียดนามนะคะ <coughs> ฮานอยเนาะพันธุ์ฮานอยเด้อพี่น้อง วันนี้ไม่ได้นอย ได้มาดูคนสวยก็มีแฮงแล้ววื้อปากหวานแท้คุณพี่จีรศักดิ์นะคะ คุณออฟก็บอกว่า670นะคะ ยังไม่ถึงเวลาให้แนวทางเลยให้ไปแล้วนะคะคุณออฟให้ไปแล้วนะคะก็ลองตามดูนะคะเผื่อแม่นเนาะคุณออฟนะคะเป็นอาจารย์ออฟนะคะก็มีเนี่ยมีช่องทางนะคะช่องทางแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะออฟ อาจารย์ออฟนะคะชื่ออาจารย์ออฟนะคะก็ลองไปติดตามดูนะคะพี่น้อง พี่คิมนำโชคก็แนวทางแม่นๆนะคะพี่คิมก็จะขึ้นไลฟ์สดก็ประมาณเที่ยงเนาะตอนเที่ยงแล้วก็ 5:30 ตอนเย็นนะคะ พี่คิมจะขึ้นฟันเนาะฟันให้นอยพิเศษแล้วก็ นอย VIP นะคะนอย VIP เอ้ยนอยปกติกับนอย VIP เนาะสาวโซ่ก็ว่าผิดพี่น้องเงินหลาย โบอ้วนจะแอดสาวโซ่หุ่นดีแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแมนอยู่เอากล้องมาใกล้ๆไงสาวโซ่ตั้งกล้องไว้สักใกล้ไม่ได้ตั้งไว้ไกลๆเนาะก็เลยดูหน้าใหญ่ไปหน่อยนิดนึงเนาะพี่น้องจ๋า คุณแล้ว ได้ยัง <laughs> กางเกงใน1 โลมาสั่นเปิดหน้าเปิดหลังเด้อว่ารูปพลาดไม่ได้ไม่ขาดพระซ่าน พี่คิมบอกเนาะอยากได้กางเกงในนะคะอยากสั่งกับสาวโซ่นะคะสาวโซ่ก็บอกว่า เปิดหน้าหรือเปิดหลังนะคะเนาะพี่น้องเงินหลาย ว่าหยอกกันเนาะพี่น้องจ๋า พอแต่หัวเราะกันเนาะพี่น้องก็พอจะไม่เครียดกันนะคะไม่ใช่เรามาแล้วก็มาเครียดกันเนาะ ก็เหมือนพี่คิมบอกเนาะเรามาเราก็ต้องหัวเราะนะคะส่วนหลังเวทีก็อันนั้นว่ากันอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวโซ่จะพามาสรุปแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าเราจะเข้ามาโหมดแนวทางแล้วนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวสาวโซ่จะหันกล้องไปเนาะผมก็ไม่ได้หวีดอกพี่น้องเพิ่งสระเสร็จแม้มันก็จะย้องย้องจังสิละพี่น้องจ๋า วันนี้4มาไหมน้องโซ่ วันนี้4มาสิคะ สาวโซ่บอกอยู่ว่า4ต้องมาพี่คิมไม่เชื่อ เห็นไหมวันนี้มาเห็นไหม4924เนี่ย มาทุกวันอยู่แล้วชอบสาวโซ่ชอบสี <laughs> ต้องมาสีทุกวันแน่นอนนะคะ ก็เรามาสรุปแนวทางนะคะฮานอยชุด1เม็ดเดียวนะคะแนมเห็นกันไหมพี่น้อง ไทยผสมอีสานนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็ออกภาษาโซ่แล้วฟังไม่ออกกันแน่เลย นอยเฉพาะกิจนะคะ49เนาะ สาวโซ่ก็ให้ลูดไป3นะคะ แต่ว่าตารางกำลังวันนะคะมานะคะคุณพี่อัน โอ้ย49 49เนาะตารางกำลังวันเข้านะคะ เนี่ย คุณพี่มงคลนะคะคุณพี่มงคล จับคู่ในตารางนะคะเขาจะเข้าทุก เขาบอกว่าเข้าประมาณ3งวดแล้วนะกับสาวโซ่เขาเพิ่งมาติดตามเนาะสาวโซ่ก็ดีใจแล้วก็ยินดีกับเขานะคะ แต่เราก็เจาะไม่เข้าเนาะ49ในตารางก็มานะคะส่วน24นะคะเราก็หลุดไปนะจ๊ะตัววิ่ง4มานะคะ นอยพิเศษนะคะ51นะคะก็หลุดไปนะจ๊ะตัววิ่ง1มานะคะ ส่วน06นะคะก็หลุดนะจ๊ะเกือบไม่รอดได้พี่น้องเกือบได้เสียแก้มให้พี่คิมกับคุณพี่กรุณารอสักครู่นะคะนอยปกตินะคะ59ก็หลุดไปนะจ๊ะส่วนล่าง60เนาะก็หลุดไปนะคะ นอย VIP นะคะ35นะคะมานะคะพี่น้อง35มาตัวตรงเนาะ ส่วน76ของเราก็หลุดไปนะคะเดี๋ยวสาวโซจะให้ดูนะคะสูตรนี้พี่น้องที่แบบเด้ง2เด้งอ่ะได้2เด้งเลยนี่เดี๋ยวให้ดูไม่เชื่อสาวโซ่ นี่สูตรนี้จำได้ไหมสาวโซ่ขึ้นไลฟ์สดอ่ะอยากได้กระเป๋าตังค์ใบใหญ่ๆจะหอบไปมาเลยเบ้ยมาเอา เนี่ยสูตรเนี้ยใครได้ไหมสาวโซ่บอกว่าทูบแตกเนี่ยสาวโซ่แยกออกมาเลยดีนะที่แยกออกมา06เนี่ย ใครได้บ้างคะเนี่ย ใครได้บ้างสูตรนี้นะคะสูตรนี้มานะคะปังนะคะสูตรนี้3คู่นะคะ3คู่เด่นเด้อพี่น้อง อ่ะ3คู่เด่นนะ ก็มาอยู่นะคะ3คู่เด่นมา76เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย76เนี่ยมาตัวตรงเลยนะคะตัวเด่นก็เข้าเนาะตัวเด่นแล้วก็ตัวเด่นแล้วก็จะเป็นอัน สาวโซ่ดูถูกไหมถูกอยู่06เนาะ0660เนี่ย มานะคะ ชุด มาชุดกันเนาะชุดกันก็จะให้หลายคู่นิดหนึ่งนะคะพี่น้อง ใครได้สูตรนี้ไปก็ ยินดีแล้วก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะที่ได้สูตรนี้ไปเนาะดูซิได้อันนี้ได้2เด้งนะ0660นะคะถ้ามาแล้วรอบแรกเนาะนอยพิเศษแล้วก็ไม่ต้องตาม ถ้าใครจะตามก็ตามได้เนาะพี่น้องจ๋า 59เหรอคะ59น่าจะเป็นสูตรอื่น สูตรอื่นแน่นอน59แล้วก็จะเป็น49เนี่ยมาหน่อยเฉพาะกิจหน่อยแรกเลยนะคะเข้าบนเนาะเนี่ยสูตร3คู่เด่นเมื่อวานนี้ก็ปังวันนี้ก็ปังนะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้ปังอีกนะคะ คุณพี่ณรงค์วันนี้ชอบอะไรก็เดี๋ยวบอกด้วยนะคะพอดีว่ามีพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะถามว่าวันนี้คุณพี่ณรงค์มีตัวเลขอะไรบ้างเขาถามนะคะเขาฝากสาวโซ่ถามนะคะเดี๋ยววันนี้ พี่น้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพอดีสาวโซ่ตกเวทีโทรศัพท์ร้อนเกินไปนะคะ ลืมไปว่าตัวเองแชร์เน็ตไว้ครึ่งหนึ่งนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยหนอพี่น้องจ๋า โทรศัพท์ร้อนเกินไปนะคะมันแจ้งเตือนขึ้นมาว่าร้อนเกินไปนะคะ สวัสดีครับสาวโซ่คนงามนะคะทักทายจากพี่ตีนะคะพี่ตีน้ำโชคนะคะแนวทางแม่นๆเหมือนกันนะคะ ครับแอดสาวโซ่ คุณพี่ณรงค์ก็จะให้แนวทางกับพ่อแม่พี่น้อง FC เหมือนกันนะคะ ไปเรามารับชมของวันนี้กันนะคะ <coughs> วันนี้นะคะสำหรับสายวิ่งของเรานะคะจะเป็น8นะคะแล้วก็3 7 5นะคะแต่พรุ่งนี้เบิ้ลน่าจะมาเด้อพี่น้องเบิ้ล88นี่น่าจะมานะคะ เห็นชัดไหมพี่น้องสาวโซ่เขียนตัวหนังสือใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเขียนเสร็จก็จะยกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวเด่นของเรานะคะก็จะเป็น9เนาะ สาวโซ่ให้9นะคะชอบ9นะคะชีวิตเราจะได้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเนาะพี่น้องจ๋า ก็จะมี90นะคะ91 92 93 94นะคะ95 96 97 98 99นะคะ ใช่ค่ะคุณพี่ณรงค์ก็บอกว่าใช่ครับโทรศัพท์ร้อนจะเป็นเหมือนกันใช่ใช่โทรศัพท์ร้อนแล้วมันตัดอัตโนมัติเลยอ่ะเงืดหลาย เรามาดูตัวเด่นตัวที่ชอบกันนะคะก็จะเป็น98เนาะ98 99นะคะ เราก็จะเป็น94นะคะแล้วก็96เนาะ เหลืออีกคู่หนึ่งนะคะสาวโซ่ชอบ90นะคะ พี่ณรงค์เอาตัวไหนมาให้พ่อแม่พี่น้อง FC บ้างคะ คุณออฟนะคะบอก FC ว่า670นะคะพี่น้องเขียนไว้ตรงนี้นะคะ670นะคะลองตามดูนะคะเผื่อแม่นนะคะแนวทางของคุณออฟนะคะ มา ตัวเลขของคุณพี่ณรงค์นะคะรอนะคะรอแนวทางตัวเลขของคุณพี่ณรงค์นะคะนี่นะคะตัวที่แอดมินให้ไปเนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ไซส์ละพี่ณรงค์ตัวเลขพี่ณรงค์จะให้ FC พ่อแม่พี่น้อง มัวไหมคะกล้องสาวโซ่มือไปโดนแน่นอนเลยรู้สึกมัวมัวนะคะ พิเศษเด่น7ครับ ปกติ6 VIP 7นะคะคุณพี่ณรงค์ก็บอกมานะคะเดี๋ยวจะเขียนให้พ่อแม่พี่น้องตามนะคะพี่น้องจ๋า อันเด่น7นะคะ พอไหมนะกระดาษแบบนี้พี่น้องเขียนก่อนโอ้ย ขาตั้งกล้องก็ได้ วันนี้หาซื้อแต่ไม่ได้นะคะ พิเศษนะคะพิเศษ พี่ณรงค์บอกพ่อแม่ FC ก็บอกให้เด่น7นะคะเด่น7นะคะพี่น้องจ๋าเด่น7นะคะ ส่วนปกตินะคะ ปกติ ให้เด่นเอา ถูกผิดอ๋อ ให้เด่นไปที่6นะคะส่วนนอย VIP นะคะ VIP นะคะ ให้เด่นไปที่7นะคะโอ้ยถูกไหม ถูก7นะคะคุณพี่ณรงค์นะคะ คุณพี่ณรงค์นะคะแนวทางแม่นเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า ก็ไปรับชมได้นะคะก็มารับชมทางช่องสาวโซ่ก็ได้แล้วก็ทางช่องพี่คิมก็ได้พี่ยีนก็ได้นะคะ พี่ณรงค์ก็ไปให้กำลังใจทุกช่องทุกบ้านทุกหลังเนาะพี่น้องจ๋า นี่นะคะพี่ณรงค์ก็ให้แล้วนะคะพี่ณรงค์ก็ฝากบอกว่าผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มาช้าหน่อยนะครับแอดคนสวยมาให้กำลังใจเหมือนเดิมครับขอบคุณค่ะที่รักคุณพี่ธีรศักดิ์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะมาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะมาทุกวันทุกคลิปนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ จับชนแอดสาวโซ่ได้นะครับเนาะคุณพี่ณรงค์ก็บอกนะคะจับชนกันได้นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็ จดไว้นะคะจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรัฐบาลไทยออกช่องไหนคะ จากคุณพี่ จุลาพรนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่บัวตองนะคะคนสวยนะคะสวัสดีค่ะสาวโซ่ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าคุณพี่ณรงค์ก็บอกว่า 969อ่อน 96 69 97 79 เนาะพี่น้องจ๋า ขอให้ปังๆนะคะขอสวัสดีค่ะแอดคนสวยปังๆนะจ๊ะขอบคุณค่ะพี่จีคนสวยนะคะโอเคนะคะพี่น้องจ๋าสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า